Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุฮะเรามาจัดหนักกันต่อกับมวยคู่เอกร่วมของเราในค่ำคืนนี้พิกัด หกสิบเก้า กิโลกรัมนะครับ ขาลุยเมืองโคราช มวยแกร่งแข้งโหด เข่าแน่นนะครับ จากนครราชสีมาครับผม เราเคยเห็นผลงานเขามาแล้ว แล้วบอกได้เลยว่าอาวุธของเขานี่ไม่ธรรมดาแต่ในค่ำคืนนี้ครับ จะต้องมาเจอกับอเมริกันอันตรายจากสหรัฐอเมริกาครับ บอกเลยว่าไม่ใช่งานง่ายแน่นอนครับ And now it is time for the co-main event of the night between Thailand and the U S A. Let's give it up for Seth Grande from the U S A!
คู่เอกร่วมวันนี้ครับพิกัดน้ำหนัก หกสิบเก้า กิโลกรัมครับ นักชกจากสหรัฐอเมริกา เซธ แกรนเด วัย สามสิบ ปีครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร จากค่ายหงทองมวยไทย เจ้าของฉายา The New Man ครับ เดี๋ยวมาตามดูฟอร์มของเขากันครับ พบคุณกายครับ
ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับแสนศึกเวนอมมวยไทยจากประเทศไทย
เป็นลูกหลานชาวโคราชอีกคนหนึ่งครับ เด็กคนนี้กำลังร้อนแรงขึ้นมาครับ จรัสแสงอยู่ทางช่องแปดครับ นี่คือแสนศึกเวลนัมมวยธรรม สุรศักดิ์สุขคำชาครับ จากนครราชสีมารูปร่างดีทีเดียวครับ วัย สิบแปด ปี หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร อ่ะ ต้องติดตามครับ พบคุณกาย
เอาละแล้วแล้วเวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงแล้ว Introducing first from the blue corner at thirty years of age with a record of thirty-four fights and twenty-three wins. นักชกคนนี้เดินหน้าท้าลุยประสบการณ์สูงครับ ผ่านนักมวยเกรดแข็งๆมาเพียบนะฮะ ฟิตซ้อมมาดี อาวุธของเขาหลากหลาย From the U S A Seth Grande. ส่วนนักชกในมุมแดงครับผมอายุ สิบแปด ปีเท่านั้นเองนะครับผมแต่ชกมาแล้ว หกสิบสี่ ครั้งชนะมา สี่สิบเอ็ด ครั้งครับผมนี่คือดาวรุ่งจอมบุกตะลุยครับผมสาดแข้งแทงเข่าครบเครื่อง ซ้อมที่ค่ายใหญ่นะฮะ กล้าแลกกล้าลุยพร้อมบวก จากนครราชสีมาแสนศึกเวนอมมวยไทย และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับได้แก่คุณอวยพรเขียวกุ้ง
ชกให้เต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาอย่าทำผิดกติกาทั้งคู่โชคดี
หน้าจอเทียบสัดส่วนครับสิบแปดกับสามสิบครับ หนึ่งร้อยแปดสิบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลงตัวที่พิกัดหกสิบเก้าครับคู่นี้เป็นคู่ที่หกแล้วนะครับ นี่ครับดาวรุ่งที่กำลังทอแสงขึ้นมาครับทางด้านของแสนศึกเวนั่มมวยไทย เซตแกนเดนี่เก๋าเหลือเกินครับ ยู เอส เอ หงทองมวยไทยนะครับ ก็มาจากผลิตผลผลิตของหงทองเล็กหงทองน้อยนะครับ เปิดยิมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเชื่อว่าคงจะเปิดช่องแปดดูอยู่ครับขณะนี้ ซ้ายด้วยนะครับ
สายหนักสายแม่นนะครับเซตแกรนเดย์ครับ อย่างระมัดระวังตัวครับทางด้านของแสนศึก
อ่าครับ
ขวาออกมาแล้วครับ
นี่ครับ
สะเทือนไปทั้งร่างครับเจอเข้าไป
ต่อยมวยนี้ต้องดึงให้อยู่ในเกมของตัวเองครับ ไปหลงกลไปโมโหหัวร้อนไปเข้าทางคู่ต่อสู้นี่หล่นได้นะครับ โดยเฉพาะพลังกำปั้นเอาครับซ้ายกับขวาครับต้องชิงกันออกครับ น้ำหนักเยอะๆชั่งล่วงหน้าหนึ่งวันด้วยครับเอาครับ ฟูฟ่องครับ แรงๆหนักๆเอาครับแรกเลยครับอวยพรเขียวกุ้งบนเวที
ดูแล้วแสนศึกบอกว่าไม่อยากจะให้เกมมันยาวแล้วครับ กะจะน็อกเต็มที่ มีศอกงัดเข้าไปครับ เซตแกรนเดนี่ไม่ยอมให้กินง่ายๆอยู่เลยครับ ประสบการณ์นี่ถือว่าเพียบครับสำหรับนักมวยจากอเมริกาคนนี้ครับ โอ้โหขวาเตะแต่ละทีนี่เชื่อขนมกินได้เลยครับ
หันหน้าหากันครับ บนเวทีความสามัคคีไม่ต้องการแล้วครับ ต้องแย่งกันออกอาวุธใส่สาดใส่กัน สายโคราช ขวา ยู เอส เอ อ้าวเดี๋ยวดูครับ ออกไม่ออกครับออกไหมซ้ายแม่จ้วงจั่วลมครับ ขวาไป โอ้โห ต้องระวังซ้ายของเซตแกนเดย์ครับ จังหวะหน้าลอยหน้าเชิดหน้าเปิดนี่โดนครับ หันศอกโอ้ยปลายปลายหมัดครับ
ขยับจะต่อยหมัดนะครับเซตแกรนเดย์ครับเจอขวาของทางด้านแสนศึกเข้าไปครับโอ้โหศอก้ครับโอ้โห
โอ ย หล่นเลยครับ แม่ตากล้องช่วยชีวิตไว้เกือบตกเวทีครับ โอ้โหศีรษะฟาดกับเชือกเส้นสุดท้าย ไปโดนขาตากล้องครับเอาครับโดนนับไปแล้วครับแตกหรือเปล่าครับ โอ้โห
โอ้โห
แตกด้วยครับ โอ้เป็นแหกตามตามวงคิ้วเลยนะครับ แม่ แหกโค้งยาวพอสมควรแต่ว่าเลือดยังไม่เยอะนะครับ
สบายสบายครับ
อ้าวครับหมดล็อกแล้วครับทางด้านของแสนศึกเวน่ามวยไทยแต่ว่าอย่าประมาทครับซ้ายของเซตแกนเดย์กล้าจ้วงด้วยนะครับเอาละครับ
แม่พยายามดึงจังหวะแล้วครับทางด้านของแสนศึกเข้าไปจ้วงขวา
อือหือฟันอีกแล้วครับ
โอ้โหเจอศอกกันแล้วครับ
โอ้โหแกโหดจริงๆครับ นักมวยบนเวทีนี่ไม่ต้องพูดเยอะครับ ด้านล่างนี่แทบจะเขียนบทให้ครับเวลาสัมภาษณ์ มาแล้วครับเปิดบาดแผลขึ้นแล้วเดินจ้วงแล้วครับแสนศึก โอ้โหขยี้แล้วครับตอนนี้นี่ขยี้แล้วแต่อย่าเพลินนะครับซ้ายกำลังมาซ้ายกำลังสวนครับ โอ้โห ไหวสักทีนึงครับ
กลับมาชมความโหดกันต่อครับกับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุครับทางช่องแปดกฎหมายเลขยี่สิบเจ็ด King of Fighting Sport โอ้โหนี่ครับ ยกแรกนี่ก็เรียกเลือดทางด้านของเซตแกรนเดย์ออกมาแล้วครับโอ้โหต้องเอาวาสลีนโปะแล้วครับ พี่เลี้ยงข้างล่างก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ บัวเขียวครับหรือว่าจาริวบานครับวันนี้มาเป็นพี่เลี้ยงให้กับเซตแกรนเดย์ครับไปชมภาพช้าเลยครับ นี่ครับแข้งขวาโอ้โหโดนกระเด็นเลยครับ นี่เป็นแข้งขวาแรกที่ออกและนี่ครับโอ้โหศอกเข้าไปครับฟัน นี่ครับศอกที่สองครับถึงกับนับครับ
ฉายเป็นชุดนะครับแสนศึกดูครับจังหวะออกอาวุธ ขย้ำได้ขย้ำเลยครับขยี้ได้ขยี้ครับมา สองศอกทีเดียวเวอร์ครับหางคิ้วซ้าย หลังจากนั้นก็เติมเต็มเลยครับดูครับ โอ้โหดูครับ เป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองครับอาวุธรุนแรงครับแสนศึกเวน่ามวยไทย แต่อย่าประมาทนะครับนี่ครับแพทย์สนามดูบาดแผล แตกแต่ว่าเลือดยังไม่เยอะนะครับ ดูหลายๆมุมครับ นี่ครับซ้ำอีกทีครับ อืมฟันเข้าไปแต่ละดอก
คิวนี้แทบจะหายเลยนะครับเซตแกรนเดย์ครับเจอศอกของแสนศึกเข้าไป โหดตัวจริงเลยครับโหดห้าบูทรเลยครับสำหรับแสนศึกเวนัมมวยไทย นี่ครับหลักฐานมันฟ้องครับ
อ่ะต้องชมคนนี้ด้วยครับสู้ครับ เซตแกนเดนี่แม่ไม่มีเกียร์ถอยหลังเหมือนกันครับกล้าลุยกล้าแลกครับ เอาครับ มีความมุ่งมั่นมีความพยายามอยู่ครับ ชีวิตบนสังเวียนเลือดนี่คือเกมการต่อสู้อยู่อ้าวกวาดล้มลงไป ไม่แน่นะครับเรื่องหมัดหมัดมวยมวยนี่ไม่เข้าใครออกใครครับ
ได้ลุ้นได้เฮนะครับเซตแกรนเดย์ครับโอ้โหแต่ว่าแข้งขวาเริ่มทำงานแล้วครับ ทางด้านของแสนศึก กะจะเอาคืนเลยครับเซตแกรนเดย์ ตอนไป ไม่ยอมครับโอ้โหงัดเข้าไปที่แผลเดิมครับแสนศึก พยายามจะเข้าใกล้
อ้าวโดน้ซ้ายเหมือนกันครับไม่ใช่ไม่โดนนะครับทางด้านแสนศึก
โอ ย
แม่ขาสั่นไปเหมือนกันครับซ้ายจ้วงคืน
ต้องกอดเลยครับ เลือดเริ่มมาชุ่มโชกอีกทีแล้วครับทางด้านของเซธแกรนเด
นี่ครับดูแสนศึกนะครับไม่ไปมั่วแลกหมัดด้วยนะครับ รู้ว่าเซธแกนเดนั้นพลังกำปั้นใช้ได้นะครับ ต่อยพยายามจะดึงให้เข้าเกมโอ้โดนซ้ายครับมา ขวาห้อยโดนซ้ายสวน แม่อย่าแผ่วนะครับอย่าแผ่วนะครับเซธแกนเดนี่ยิ่งต่อยยิ่งแรงนะครับ
โดนบ่อยๆ โดนบ่อยๆไม่ดีครับซ้ายของเซธแกรนเดครับ แหมได้ใจครับทางด้านเซธแกรนเดต่อยซ้ายอีกแล้ว
อืม ครึ่งปากครึ่งจมูกครับโดนอีกแล้ว
โอ้ซ้ายกับขวานี่อย่างว่าครับ ต้องชิงกันออกครับใครจับทางได้ก่อนก็ควบนำไปก่อน
อ่าอวยพรเขียวกุ้งบอกดูบาดแผลให้แพทย์สนามวิจัยอีกทีครับ โอ้สองแผลแล้วนะครับ กลายเป็นสองแผลแล้วนะครับไม่ไหวครับโอ้ สองแผลนะครับ ดูมุมนี้จะเหมือนแผลเดียวแต่ว่า ผมอยู่บรรยายในแงะหน้าขึ้นไปดูภาพสดๆนี่สองแผลครับ แผลที่สองนี่ฉกาจกับแผลแรกอีกครับ โอ้จะเย็บยังไงครับเปลือกบนเปลือกล่างเลยนะครับแม่แสนศึกเวน่ามวยไทยเข้ามาก่อนแล้วครับขอโทษรุ่นพี่แล้วครับ โอ้โหข้างเดียวสองแผลเลยครับ
ไปชมภาพช้าครับนี่ครับแข้งขวามาก่อนครับแต่ว่าโดนเตะตัดล้มลงไปครับลูกนี้ลบเหลี่ยมพ่อกำนัน
เดี๋ยวดูดอก ศอกไหนครับที่แตกแผลสองนะครับ <laughs> อ้าวเดี๋ยวดูช่วยกันดูครับแฟนๆครับ จ้วงกันไปจ้วงกันมามันเร็วนะครับระยะประชิดด้วยครับ โอ้นี่ครับอวยพรเขียวกุ้งอยู่ใกล้ๆแล้วครับหันไปดูนี่บอกเบรกหยุดก่อนครับ โอ้นั่นแหละครับมุมนี้เห็นชัดเจนครับเข่าอ่อนเลยครับเซธแกนเดอยากจะสู้ต่อนะครับ เสียดายแต่ว่ามันอันตรายจริงๆครับโอ้โหดูครับ แม่น่าจะเกือบยี่สิบครับไปพบคุณกายครับ
สมก็เป็นแมตช์คู่เอกร่วมจริง ๆ นะฮะสำหรับค่ำคืนนี้ โอ้โห ได้เห็นหลายช็อต หวาดเสียวสุด ๆ เลย And your winner by way of technical knockout, the red corner, แสนศึก Venom Muay Thai.